ย่างมอดฟังนี่เพิ่นรุดซ้ำพี่น้องเคยของไงอ่ะ กำลังตามกำลังหาอยู่ เพิ่นว่าไงแท้ว่าซั่นห้ามปล่อยว่าซั่น ไล่หาตัวบาทนี่ สิเป็นจังได คอยติดตามนะครับปลาไหลตัวนี้นะครับ <laughs> คาดการณ์มาสองโลขึ้นดีพอ จัง อันนี้ก็แหลมหลายพี่น้องสี่หาแหลมพอละไล่ซอยกันนะครับ มันลงต่ำหมดตอนนี้
หูมันนั่นหูหูมันดวงอันอยู่อยู่อันร้านจกหัวกะโหลกนั่นแหละมันจะมีอยู่สามหูอยู่
ตอนนี้กำลังวางแผนครับดักซ้ายดักขวา อ่า มันจะไปทางไหนวะสันว่าพวกนั้นผมว่าว่าอ่านเกม อ่า มีทั้งมือมือเดียวมือโป <laughs> ครบสุดเลยวันนี้ ปรมาจารย์แหลมมาน้องเงี้ยอยู่ดีเบิด <laughs> ทำอะไรตัวนี้นี่แบคโค้ยงขางได้พี่น้องลอกสาพร้อมรถ เอาน้องเมื่อคักรถ อ่ารอรอชมครับพี่น้องอีกสักครู่นะฮะถ้าเจอตัวนะครับ
โอ้โห
เอาละครับแม่แล้วครับ
โอ้ยมันดึงลงเลยไหมไง
ห้องกากกากว่ามันแท่งตีนเจ้าของมันตัวนี้ เออ
ไม่ดูถือกันมาไหม
โอ้ว่ามันแท่งตีถือตีนเจ้าของห้องเขาห้องเนี้ยแท้
อ้ามันนี่มันดึงลงไหม
รอครับรอครับรอครับรอชมครับพี่น้อง
ดึงลงเป็นศอกเลยไหม
กดมดถีบพี่น้อง แหลมเงาจำมับ ตอนนี้สี่แหลมครับ จังหวะ <laughs> โปรตีนควายที เอาละครับสี่ลุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
จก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 
แหลมสิหักพนะปาโท ปาโทปาโท
มาทอหักกล้วยบ่
<laughs> ทอพญานาคนี่เอิ้นน้องเล่นบ่เนี่ย เอาครับพี่น้องห้าลุ่มหนึ่งครับห้าลุ่มหนึ่งตอนนี้
เออ
เอาเอา เป็นจังได
ไปไปกันไปกันไปกันเลย
จกซะก่อนจกซะก่อน
มาเสียบัตรวานทวานตัว
เอาละครับ ตอนนี้โดนตัวมันแล้วนะครับ
ป้าดดึงแหลมลงเป็นศอกลงก่อนไหม
แต่ว่างัดแหลมลงไหลลงไปเลยไหม เอาเน็กลงไปพ่อเน็กลงไป
มันมันมันจะไต่หินนี่นะแซม
ซ่อนไหมมีซ่อนบ่
ถือว่านะก็ มาข่อยเบิ่งกันนะ
เน็กเข้าไปซ่อนเข้าไป
แซงน้ำกันแซงน้ำแหลมเล่าดิไหม
ซ่อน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 
เอาแหลมเทียบกันลงไปเห็นไหม
เอาละครับโอ้คาดว่า ทอพญานาคนี่เอิ้นน้องเลยครับพี่น้องเพิ่นว่าเด้ <laughs> คอยติดตามนะครับ ถือรอบแรกลุดนะครับ นำรอบสองถือแล้วตอนนี้
ขวดเลยขวดเลย
เบิ่งเบิ่งขันขวดได้แล้ว
ขวดดีกว่า
ผมสิกวนนั่น มันสู่มือแม่โคหน่อยบ่ได้ดอก
ติดตามพี่น้องติดตาม
ไปมาดึง
เดือดเดือดเดือดโอ้ยจน
ดึงแหลมพอจนว่า
ดึงแห้งอีกเลย
แหลมมันคือตัวเงี้ยงสั่นนั่นตัวเงี้ยงเงี้ยมันก็อยู่ใกล้
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
พี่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  โดนบ่ ยังอยู่
นาทีระทึกใจนะครับใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
แหลมมาเอาแหลม
เอาเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วสิคัด
ถือสองแล้วครับถือสองแหลมแล้วบ้านนี่
ไล่บ่ได้มันฆ่าขวานบักเงี้ยนี่
เอาคันแล้วจก
มันมันขึ้นดิ มันขึ้นทางพี่มันขึ้นทาง
คนละตัว
อย่าเผาถอนนะ
เดี๋ยวจะฝ่าใจจะฝ่าว่าใจดีว่าสิ
เอาละครับบ้านนี่
ห้ามคนละตัว
ตัวเดียวกันแล้วคนละตัวบอกว่าถือครับพี่น้องครับห่างกันแขนหนึ่งพุ่นน่ะ
กลับขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นงูปลาตัวหนึ่งเป็นปลาไหลบ่
เอาปิ้งทั้งสอง
ถือสองมาเนี่ย
เจ้าของเจ้าถึง
โอ้ผมมาคนละตัวแน่นอนเลย กันจะยาวปานนี่ เอา
คนจะไต่ไม้นี่
กันไกลเป็นแขนจะได้ว่ากลางตัวเด่นมันสิคักประเด็นสิ
หัวกำหางอย่างเดียว
ว่าเนกหัวกับหางเลย ปาดตัวพี่น้องครับ
เฮ็ดตัวเลย บ่ได้มันหิน
ลุ่มคักลุ่มแน่ปานนี้เนี่ยบุรุษตะแขนคนเด้อผมว่า
คือครับหามันก็นี่นี่เอา เดี๋ยว มันต้องก้อนมันออกกันก้อนหินเนาะ
นี่บอกไปตีบ่
บ่บ่
<laughs> เอา ตอนนี้ติดหัวติดหางแล้วพี่น้อง
คนวะ ได้ยกปั้นนั่นไม่แหลมๆแล้วไม่จิ้มเลย
นี่เขาเห็นไหนอยู่นี่ โอ้ยฟันฟันถึงตามันแสงออก
ใกล้แล้วครับ
ใกล้ถึงความจริงแล้ววะ
แหลมที่ใส่แหลมคันที่ใส่
ใส่ตัวเงี้ยง
เนี่ย
ตัวย่างมากไปเทียบกันตัวนี้จับไปกัน
อยู่อยู่น้ำไผ่โอ้ย
มันไม่สวกตากันนะ
ให้ดอกนี้แต่นังไม่เก่า
เอาปลาคอขึ้นหลังแล้วพุ่น
เท่านี้ได้บ่ได้เท่านี้บ่นี่
เนาะบ้านมึง
เรียนมึงได้เรียนมึงได้
เอา ใกล้แล้วครับนาทีระทึกใจใกล้เข้ามาทุกขณะทุกทีแล้ว นะครับ ที่เป็นงูหรือปลาไหลบอกว่าถึงตอนนี้
ไอ้นี่แทนเนี่ยแหลมคัดที่ใส่แหลมคัดอ่ะ
แหลมคันที่ใส่
โอ้ยแสนตัว
ให้ลุงแสน
มากล้องมาให้ตัว
แม่ตักอยู่แม่ ตักอยู่บ้านพ่อ
เอาละครับทรงทรงกันสิกมาแล้วว่าตัวไงรีบะพะนะ
เอาด้ามเอาด้ามไปเสียบ
เอาละครับพี่น้องได้ยินเสียงกับปาด
เออนั่นละนั่นละ
หลอกตาจิ
เรามาดูกันนะครับว่าปาดจะปาดขนาดไหนนะครับ
แทงสอดสะปด
อดบ่ได้ผมก็ได้อดบ่ได้ครับต้องลงครับพี่น้องครับ
ไปหามสอดเลย
ถอดแล้วครับถอดแหลมแล้วเสียบได้แล้วคัดได้แล้ว เอาละครับนาทีระทึกใจแม่ ง
โธ่
โอ้โห โอ้ โห
ก็มันใหญ่
ปาดโถ สมอยู่หรอดึงแหลมไปปะนั่น ปาดพี่น้องครับเบิ้งครับพี่น้องครับ
มันกักกันนะ เสียงมันกักกัน
โอ้ แขนครับแขน ปาดตัว
โอ้อาถึงหางอีดีจ้ะ
สุดยอดพี่น้องไงแห้ง ปาดโถปาดโถ โอ้
ของเอาถึงเอลถึงซื้อเอลของเอา
ตอนนี้สามแผลครับพี่น้อง
ใต้สายมือมันก็
อ่า
เออนั่นแหละนี่โอ้
ท่านบ่ข้าม
มันบ่เป็นปลาไหลพี่น้องมันซ้ำงูสิงมันตัวนี้
มันโง่กับพวกแล้ว
โอ้ย
ไปไปมาเนี่ยเอาไปใส่ทานไว้มันจะได้
โอ้โทษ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 
ไปไปไป
โอ้
เออ
คักคักคักพี่น้องคักคมหาคมหกเนาะ
ให้พวกนี้ไปไปละ
แล้วจัดการแล้วฮะ
สุดยอด แถมให้แต่เล็กยังพอเลยเล็กน้ำพี่บ่ เล็กน้ำพี่ย่างนี้ได้มันจะยูนบ่ ซ้ำเล็กธรรมดาบ่ได้กิน <laughs> นี่แหละครับเล็กดวงนี้ครับเอาอยู่ครับพี่น้องครับ
จมคำว่าจมใส่น้ำแค่ขีดใส่บ่ได้จะอยู่บ่อยู่ดิ
เออเล็กน้ำพี่ลงคาถาอีกสามรอบครับว่างันจังอยู่นะครับปัดโทปัดโท
ไม่ไม่วัดคาก็ไม่ท่าน
พูดน่ะอัดเถียดไว้พร้อมด้วยไม่วัดคาแล้วไม่ท่านพี่น้องเป็นสูตรได้แค่นั้นเขาเป็นนังก่อ
วัดคาก็ไม่ท่าน
อ่า เป็นกลเนาะ
เป็นคนกับตำราโบราณ
เออเป็นตำราโบราณเพิ่นว่าหากินหมัน
หากินมัน
ไม่งดขาก็ไม่ท่านใส่ดามไว้นะครับ
เนี่ยเนี่ยไปเล่าก็ได้กิน
อ่า
เดี๋ยว เนี่ยไปเล่าก็ได้กิน
เน็บไปเล่าก็ได้กิน เอาเรื่องแหลมมูนี่ครับเพราะว่าเขามาขายหนาบ้านน้ำมือเท่าซุมือ
เขามาขายเลย
อ่ะ สุดยอดครับตรงหันน้ำเลยไงอีหลีไงอีหลีนะครับ
น้ำน้ำอีกนะหาอีกก็ต้อง
ปัดโตสุดยอดนะครับ
เขาเอื้นว่าท่าน
มองมอง